Come to แม่ครูสู่คนสวย โอ้โห ครูปั้นครูสุดยอดมากๆเลย มากินข้าวกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
มันจึงอินเตอร์หน่อย มันจึงอินเตอร์หน่อย
เออ
<laughs>
หูฉันหายฉันเพิ่งถอดหู
<chuckles>
โอเคนี่เป็น for StreamYard ใช่ไหมเออดีเนาะโอเคดีดีใส่หูก่อนนะเมื่อกี้ว่าพูดเรื่องหัวข้ออะไรนะ ปาฏิหาริย์การขอบคุณ โอเค สุดยอด ได้ยินเสียงไหมคะ
ชัดจ้ะ
โอเคเดี๋ยววันนี้ขอ
เสียงชัดเลย
แบ่งปันถ่ายทอดด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอแชร์เข้าเฟซตัวเองด้วยได้ปะ
เอาเลย จ้ะ
ขอแชร์ด้วยเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ไลฟ์
โอ๊ยยังไม่ได้กดแชร์เลย
เออขอแชร์หน่อยได้ปะแชร์ไปให้เราด้วย
ยังไม่ได้กดแชร์เลย
<laughs> แชร์หน่อยแชร์หน่อยเดี๋ยวแชร์หน่อย วันนี้ทุกท่านคะใครที่มาดูไลฟ์นี้หรือว่ามาดูย้อนหลังนะคะ บอกเลยค่ะว่าความรู้จากครูแม่สุของเรานะคะโอ้โหเป็นแบบว่าครูแม่พิมพ์ของแม่พิมพ์อีกรอบหนึ่งนะคะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ ติดตามกันทุกๆไลฟ์เลย สดบ้าง สดบ้าง เปื่อยบ้างนะคะ เอาไม่ใช่ สดบ้างย้อนหลังบ้างนะคะ
<chuckles> อา ทำไป เพื่อชีวิตมีรสชาติ ทำอะไรที่มันแตกต่าง
มีความสุขเนาะมันมีพลังเนาะครูสุเนาะมันได้ช่วยแบ่งปันคนนะเนาะอันนี้แหละเขาเรียกว่ามันเป็นหลักการของการเป็นโค้ชค่ะ การที่เราจะเป็นโค้ชหรือเป็นครูเนี่ยค่ะ ครูก็คือโค้ชนั่นแหละค่ะมันเป็นสิ่งที่มันทรงพลังนะคะ ในการที่เราได้ออกมาช่วยเหลือผู้คน ช่วยเหลือด้านอะไร ช่วยเหลือในด้านอย่างนี้แหละค่ะ การแบ่งปันความรู้ต่างๆ แม้ว่าความรู้เห็นไหมคะ เมื่อกี้ที่ครูพิสุบอกว่าบางความรู้พิสุก็ไม่รู้นะคะ ครูเรามีความรู้อีกมากมายที่เราไม่รู้ แต่เราก็ไปเรียนรู้มาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ในเรื่องของสิ่งต่างๆ ที่คนทั่วไปเขารู้กัน หรือความรู้ที่เป็นทักษะอย่างเช่น การทำการตัดต่อวิดีโอนะคะ การทำโน่นทำนี่ไม่ใช่ครูพิสุเป็นมาแต่เกิดนะคะ ไม่มีใครเป็นมาแต่เกิด แต่ทุกอย่างค่ะ ล้วนเกิดจากการเรียนรู้ เรียนรู้เสร็จ ครูพิสุก็มาลงมือทำค่ะ ทำไปแบบเงอะเงอะง่านง่านเหมือนกันกับทุกคนนี่แหละค่ะ แรกๆก็จับผิดจับถูกนะคะ ทำผิดทำถูกเหมือนกัน แต่ถ้าได้ลงมือทำแล้วค่ะ แต่ถ้าเราได้ลงมือทำแล้ว ไม่ว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องอะไรนะคะ เราก็จะเกิดความชำนาญ ความช่ำชองเองนะคะ อันนี้คือมันเป็นหลักการสากล เป็นหลักทั่วโลกของมนุษยชาติของสิ่งมีชีวิตนะคะ คือถ้าเรามีความรู้ในเรื่องอะไรแล้วนะคะ แล้วเราไม่ลงมือทำค่ะ ความรู้นั้นมันก็เป็นความรู้ลอยอยู่บนอากาศนะคะ ไม่มีประโยชน์อะไรกับใคร ไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับเรา ไม่ได้สร้างรายได้ให้กับเรา ตกลงฉันจะมาไลฟ์หรือฉันจะมากินเนี่ย
เอาเลย เอาเลย เอาทั้ง 2 อย่าง ในเมื่อมีช่องเป็นของตัวเองแล้ว
เอาทั้งสองอย่างใช่ไหม
อยากทำอะไรก็ทำสิ <giggles>
อยากทำอะไรก็ทำใช่ไหมจริงๆเดี๋ยวไหนๆก็เดี๋ยวขอแชร์ก่อน ขอแชร์ไปที่เพจตัวเองด้วยเพราะวันนี้ไม่มีโอกาสได้ไลฟ์จะได้แบ่งปัน แฟนเพจที่ของโค้ชมนด้วยนะคะ ขออนุญาตแบ่งปัน ไลฟ์นานหรือยังโค้ชสุ27นาทีแล้วเหรอโอเคขออีกสัก 4-5 นาทีเนาะ
ได้ๆ
ยังไม่ง่วงเนาะ คือพวกเราค่ะพวกเราเนี่ยค่ะโค้ชพี่สุเองนะคะหรือครูพี่สุเองหรือโค้ชมนค่ะพวกเราเป็นพวกที่ทำงานแบบเที่ยงธรรมค่ะนะคะ
จ้ะ
ตอนเที่ยงถึงจะทำค่ะเพราะว่านอนดึกค่ะตื่นสาย
<chuckles> เที่ยงคืนก็นอน <chuckles>
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนยังไม่นอนบางคืน
ก็ยังทำอยู่ค่ะเพราะพวกเราเป็นมนุษย์กลางคืนนะคะพวกเราเขาเรียกว่าเป็น night owl นะคะเป็นมนุษย์กลางคืนแล้วพวกเราเป็นคนเที่ยงธรรมมากค่ะตอนเที่ยงถึงจะตื่นมาทำนะคะเพราะว่าตอนเช้าตื่นไม่ไหวนั่นเองนะคะ นี่คือ
ไม่ ๆ เรามีงานประจำ เรามีงานประจำ ไอ้งานภาคกลางคืนนี่คืองานหา
โอเค อันนี้
passion <chuckles>
เอางานหา passion โอ้สุดยอดสุดยอดแต่จริงๆไม่ดีนะคะเพื่อนๆค่ะไม่ดีนะคะการร่างกายของเรานะคะยังไงก็ต้องพักผ่อนให้ตรงเวลานะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นไปได้เนาะเราก็พักผ่อนก่อน 3 ทุ่มกำลังดีนะคะเพราะฮอร์โมน growth hormone ในร่างกายของเราอะโดยเฉพาะวัยอย่างพวกเราเนี่ยนะคะวัย18บวกเนี่ยนะคะ มันมี growth hormone น้อยแล้วนะคะมันเราต้อง เพราะว่า growth hormone มันจะหลั่งเวลาเราหลับพักผ่อนที่สนิทนอนหลับพักผ่อนสนิทแล้วมันก็จะช่วยอะไรคะ ช่วยเยียวยาช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอช่วยฟื้นฟูร่างกายนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้านอนดึกบ่อยๆก็ไม่ดีนะคะอันนี้บอกตัวเองนะคะไม่ได้บอกใครเลยค่ะบอกตัวเองค่ะ
อา ๆ ทีนี้มีหลักการดูแลร่างกายยังไง?
หลักการดูแลร่างกายเหรอบอกเลยว่านอน
ก็ใช้ ใช้งานเยอะ ดูแลยังไง?
ใช้งานเยอะนะคะเราใช้พลังภายใน control ควบคุมพลังภายนอกค่ะควบคุม ร่างกายภายนอกโดยการโค้ชมนบอกเลยว่าค่ะโค้ชมนนอนดึกทุกวันแต่ถามว่าไม่ดีนะคะไม่อยากให้เราเป็นตัวอย่างแต่ช่วงนี้ค่ะเรามีงานอย่างที่โค้ชสุบอกเรากลางวันเราก็มีงานรับผิดชอบหน้าที่ของเรากลางคืนเราก็ มีงานที่ต้องทำสะสางนะคะมันเลยทำให้เวลาพักผ่อนเรามีน้อยแต่โค้ชมนค่ะบอกเลยว่านอนไม่ต่ำกว่า 2:00 ทุกวันค่ะ ไม่ต่ำกว่า 2:00 ทุกวันแต่ทำไมแล้วก็ตื่นก่อน 7 โมงทุกวันค่ะ 7 โมงก็ถือว่าสายแต่ว่ามนเริ่มงาน 8:30 ก็เลยยังมีเวลาส่วนตัวนะคะ ถามว่าทำยังไงพักผ่อนเพียงพอ ระบบสมาธิค่ะ ศาสตร์สมาธินะคะ ถึงแม้จะตีสองนอนตีสองค่ะตีสองอย่างน้อยตีสองถึงตีสองครึ่งหรือตีสองสี่สิบห้านาทีก่อนตีสามโค้ชมนจะนั่งสมาธิหนึ่งรอบนะคะสมาธิไม่ใช่แค่นั่งสมาธิแล้วหลับตานะคะอาจจะทำด้วยศาสตร์ต่างๆก็ได้เป็นเหมือนกึ่งโยคะสมาธิเป็นการสวดมนต์เป็นการ release คือพักผ่อนหายใจเข้าหายใจออกคืออยู่กับร่างกายของเรานะคะอันนี้มันช่วยได้เยอะค่ะมันช่วยในเรื่องของควบคุมสภาวะภายในสภาวะจิตใจของเราภายในและพลังเราจะไม่ตก แต่ที่สำคัญค่ะโค้ชพิสุอันนี้เป็นกลยุทธ์ส่วนตัวเลยนะบอกเลยว่า ถ้าคุณนะคะถ้าตัวคุณเนี่ย มีเปลี่ยนภายในเปลี่ยน mindset ภายในของคุณแล้วคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตของคุณล่ะ แล้วคุณมีความชัดเจนใน feeling ใน mindset ของคุณในเป้าหมายของคุณใน goal ของคุณค่ะใน big why ของคุณค่ะ มันชัดเจนค่ะคุณจะมีพลังในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะ ให้เราได้ทำในสิ่งนั้นๆเพื่อที่จะให้เราไปถึงเป้าหมายของเราเราจะไม่รู้สึกอยากนอนเราจะไม่รู้สึกอยากกินแต่ว่าอยากอยู่นะ <laughs> คือเราจะไม่ได้เขาเรียกว่าพลังงานเราจะมันเยอะมากแล้วส่วนตรงกันข้ามถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งนั้น ถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนั้นหมายถึงสิ่งไหนสิ่งที่มันจะเป็น activity ที่จะให้เราเดินไปถึงจุดเป้าหมายอ่ะอย่างเงี้ยค่ะอย่างโค้ชพิสุออกมาไลฟ์ทุกวันเลยออกไปอ่านหนังสือไปหาความรู้ไปเข้าคอร์สไปอบรมไปประชุมไปสัมมนามากมายนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อเอาความรู้เหล่านั้นมาเติมเต็ม ตัวเองแล้วก็เอาไว้เพื่อส่งต่อถ่ายทอดนักเรียนหรือเพราะว่าโค้ชพิสุค่ะมีเป้าหมายของตัวเองที่ชัดเจนเราเลยมีแรง active ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับแรงขับเคลื่อนภายในตัวเองถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์ก็เสมือนพวกระบบ suspension ระบบขับเคลื่อนภายในเครื่องจักรเครื่องกลที่มันอยู่ภายในรถยนต์นะคะมันจะพลังงานไม่ตกอันนี้แหละค่ะหลายๆคนทำไมบอกว่าเฮ้ยขยันไปหรือเปล่าหรือ แค่ครั้งคราวจริงๆแล้ว อาการแบบนี้เกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะแต่หลายๆคนค่ะ speed แค่เขาเรียกว่า ขยันแค่บางช่วง เพราะว่าอยากเหมือนกับกำลังเห่ออย่างเช่นคุณไปลงทุนในธุรกิจอะไรสักอย่างใหม่ๆแล้วคุณรู้สึกกำลังเห่อคุณก็จะ แค่ช่วงแรกคุณจะแบบไฟแรงมากแต่สักพักไฟคุณตก คนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเพราะสิ่งเดียวเลยค่ะเพราะเป้าหมายของคุณไม่ชัดเจน คำว่าเป้าหมายชัดเจนมันลึกซึ้งมากใครอยากรู้ต้องลงคอร์สของครูพิสุเลยว่าวิธีการโฟกัสเป้าหมายวิธีจะสร้างเป้าหมายให้มันชัดเจนให้มันเคลียร์ให้มันใหญ่ให้มันโอ้ยใหญ่มากเลย ความท้อแท้ความเหนื่อยความลำบากอุปสรรคปัญหาต่างๆมันจะไม่สามารถทัดทานคุณได้นะคะแม้คุณจะไม่ได้นอนเหมือนแบบไม่ได้นอนเยอะเหมือนโค้ชมนนี้ทำไมทุกวันก็ยังมีพลังเพราะสิ่งนี้แหละค่ะเพราะเป้าหมายเรามันใหญ่มากเราเลยมีพลังที่จะทำมันทุกวันแต่ถ้าวันไหนไม่ได้ทำสิฉันจะตายให้ได้เลยคือฉันมันร้อนรนมันวุ่นวายโอ้โหถ้าไม่ได้ทำนะมันรู้สึกแบบคือมันนอนบ่หลับอ่ะมันกินข้าวบ่ได้มันโอ้โหแบบครั่นเนื้อครั่นตัวอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละ
เออ เหมือนขาดอะไรบางอย่าง
คุณต้องมาคลายความลับอ่ะโค้ชพิสุบอกเลยคุณต้องมาปลดล็อกตัวเองใช่หรือใช่ถ้าคุณไม่ได้มาปลดล็อก่นะคุณฝืนยังไงความขยันคุณก็หด
ใช เออ
คุณต้องมาปลดล็อกค่ะปลดล็อกเป้าหมายปลด
ความชัดเจนคือพลัง เออ
ล็อกเป้าหมายของคุณ
ความชัดเจนคือพลัง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องเปลี่ยนความเชื่อของคุณก่อน ต้องเปลี่ยน mindset ต้องล้างอันเก่า
ใช่ นั่นแหละต้องไปปลดล็อกไงต้องไปปลดล็อกไงโค้ชพี่สุมีวิธีการปลดล็อกอยู่มีวิธีการไขความลับตรงนี้ให้กับทุกคนอยู่นะคะอันนี้คุณต้องไปไขเลยถ้าคุณไขได้แล้วอ่ะทุกอย่างมันจะปลื้ดปลื้ดอ่ะบอกเลยมันจะปลื้ดปลื้ดค่ะนะคุณจะมีพลังภายในและที่สำคัญคุณจะสดชื่นแจ่มใสล่าเริงเบิกบานทุกวันที่คุณได้ทำสิ่งนั้นคุณจะไม่หอเงียวเงาหงอยหงอยเหงาเหมือนหมาเศร้าเหมือนหมาซึมไม่มีค่ะนะคะเนาะพี่สุนะอ่ะพี่สุต่อเลยเดี๋ยวขออนุญาตสองคำ
ทานข้าวไปก็ขอ
อืดหมดแล้วข้าวปุ้นอ่ะ
บคุณข้าวไปด้วย ทานข้าวไปนั่นน่ะ
ต้องขอบคุณค่ะต้องขอบคุณค่ะอ๋อเรื่องขอบคุณเดี๋ยวขออีก30วิ
ค่ะ ค่ะ อา ๆต่อ
เรื่องขอบคุณโค้ชพี่สุเรื่องขอบคุณจำเป็นและสำคัญมากเรื่องขอบคุณจำเป็นและสำคัญมากเลยนะคะทุกท่านคะโค้ชมนบอกเลยคำว่าขอบคุณคุณอย่าไปพึงอย่ามองที่ขอบคุณเมื่อตอนคุณได้มันมานะโอเคเวลาคุณให้คุณมีคนให้อะไรคุณหรือคุณได้รับคุณขอบคุณมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วและเป็นสิ่งที่ทุกคนทำเสมอแต่สิ่งที่พวกคุณลืมพวกเราทุกคนลืมค่ะกับการขอบคุณสิ่งอะไรคะคุณสุสิ่งที่พวกคุณมีค่ะสิ่งที่พวกคุณมีอยู่แล้วสิ่งพวกคุณมีอยู่แล้วมีอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะแขนขาสมองร่างกายเราความสามารถข้าวของที่บ้านเราทุกอย่างที่เรามีอย่าประเมินค่าเขาน้อยต้องขอบคุณเขาด้วยทุกสิ่งที่เรามีค่ะอย่าขอบคุณเฉพาะทุกสิ่งที่เราได้รับเพราะฉะนั้นคุณต้องขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งสิ่งที่คุณมีหรือคุณไม่มีหรือคุณได้รับหรือคุณไม่ได้รับต้องขอบคุณหมดเลยเพราะพลังแห่งการขอบคุณมันจะสร้างอันนี้เป็นเคล็ดลับเลย NLP โค้ชพี่สุก็รู้ ถ้าคุณขอบคุณอันนี้เป็นเคล็ดลับทางลัดของคนสำเร็จเลยนะ แพงอ่ะโค้ชสุอันเนี้ย จริงๆไม่อยากบอกเลยนะ ถ้าใครขอบคุณ
ให้ไปเลยให้ไปเลย
ถ้าใครขอบคุณ คุณขอบคุณเรื่องอะไรก็ตาม คุณจะได้เรื่องนั้นค่ะโค้ชพิสุคะ คุณขอบคุณเงิน คุณจะได้เงิน คุณขอบคุณคนที่เขาเมตตาคุณคนที่เขาให้คำชื่นชมคุณ คุณก็จะได้สิ่งนั้นเรื่อยๆ คุณขอบคุณความสำเร็จ ขอบคุณตัวคุณเอง ตัวคุณเองก็จะทรงพลังสร้างสิ่งต่างๆให้คุณแบบมหาศาล นี่แหละค่ะ โค้ชพิสุต่อเลยค่ะ เรื่องขอบคุณสุดยอดมาก